สวัสดีครับ มื้อนี้บักโจก็จะพาทุกคนมาเฮ็ดคั่วนกกระทาเนาะครับผม เมนูบ้านๆเนาะครับผม มื้อนี้ นี่ครับ ได้มาจากตลาดเนาะครับผม เขาเจ้าขายก็เลยคิดถึงเมนูคั่วนกกระทาพอดีครับผม ไปครับ ไปเฮ็ดกันเลยครับ อันดับแรกผมก็จะเอานกมาแล่ก่อนนะครับ มาแล่แล้วก็มาสับครับผม สับก็ผมก็จะสับให้พอดีคำเนาะครับ สับชิ้นประมาณนี้ครับผม ก็แล้วแต่คนมักเนาะครับผม พอสับนกเสร็จแล้วผมก็จะไปเตรียมเครื่องแกงนะครับผม มีพริกสด พริกแห้ง ตะไคร้ ใบมะกรูด ข่าครับ แล้วก็หัวหอมแดง กระเทียม แล้วก็โขลกรวมกันครับผม นี่ครับ ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็ไปคั่วกันเลยครับ แล้วก็ตั้งหม้อใส่นกลงไปครับ ก็คั่วไปจักหน่อย แล้วก็ใส่พริกที่เราโขลกเมื่อกี้ครับผม แล้วก็คั่วไปจนมันหอมนะครับ จนนกกับพริกมันหอมขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่น้ำลงไปจักหน่อยครับ แล้วปรุงรสด้วยปลาร้า เกลือ น้ำปลาครับ น้ำตาล รสดี แล้วก็ผงชูรสครับผม แล้วก็ใส่พวกหอมกับพริกลงไปครับผม พอมีผักมีสีมีสันเลยเนาะครับ แล้วก็ตามด้วยใบกะเพราครับ กับใบกะเพราเผ็ดนะครับ นี่ครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผม คั่วนกบ่ยากนะครับ นี่ครับ น่ากินบ่ครับ ไปจัดจานครับบัดนี้ เนี่ยพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ครับ เมนูคั่วนกกระทาก็เป็นเมนูบ้านๆเนาะครับ โดนเทื่อจะได้กิน พอไปเห็นก็คิดอยากครับผม จะได้จัดให้ FC เบิ่งครับ <laughs> พอจัดจานเสร็จแล้วไปครับ ไปกินข้าวกันครับ มาเด้อครับ กินข้าวนำกันครับ เชิญทุกคนเลยครับ
มาเด้อครับ กินข้าวนำกันครับ คั่วนกกระทาครับมื้อนี้ แซ่บๆครับผม กินผู้เดียวเหมือนเดิมครับ อ่ะครับ ลุย แซ่บๆ นี่ครับ แต่ให้มันมันจักหน่อยนะครับ อยากกินมาโดนแล้วครับ เห็นมาโดนแล้วนกกระทามันขายเนาะ ได้การขนาดครับ ฮ้อนครับ ในการเรียกพี่น้อง กระดูกอ่อนๆอ่อนๆเนาะกินนกเนาะ อัปเดตจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ว่าผมกับ ที่ว่าเมียคลอดเนาะครับ รู้แล้วครับเด็กปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกนะครับผมปลอดภัยดีครับผม ดีใจแห้งครับ ผมก็เพิ่งกลับมาจากอุบลนะครับ กลับมาเฮ็ดงานแต่ครับมาอัดคลิปเนี่ยนะครับ มื้อนี้ออกโอเนาะก็เลยอัดคลิปเร็วเนี่ย ลูกได้ผู้หญิงเนาะครับ สมใจอยากครับผม โอ้ ตื้นตันใจครับชื่อน้องเชอร์เนาะครับ ลูกสาวเนาะครับ ดีใจแห้งครับ มีความสุขครับมื้อนี้ แต่จิต ก็สิเหงาแน่หลังจากกลับมาเนาะครับ ติดลูกไปแล้วไหมครับคิดฮอดลูก แต่ว่าเดี๋ยวลูกขึ้นมาครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับ เวลาลูกขึ้นมาอยู่ห้องนำกัน ฟังเสียงกระดูกนะครับ นี่พี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ คั่วนก คำปมครับ เนี่ย ว่ากระดูกมันพลอยกว่าขัวหนูผมเลยครับ ผมว่า แต่สำหรับไผที่บ่กินหรือสงสารหรืออิหยังก็อย่าว่าผมนะครับ ผมบ่ได้กินตลอดดอกแต่ผมโดนเทื่อผมก็ ผมเห็นผมก็เฮ็ดมาเฮ็ดเป็นคอนเทนต์ เพราะคลิปที่แล้วมีคนด่าผมนะครับ ว่าผมกินดิบแล้วไปชวนทุกคนมากินนำ เขาว่าผมเสือกไปชวน ทุกคนมาเบิ่งมากินนำนะครับ เขาบ่เป็นหยังครับ แต่ว่าก่อนที่จะด่า ก็ กดติดตามให้ผมก่อนเนาะครับ ผู้ใดที่จะเข้ามาด่าก็ได้ กดติดตามปั๊บคุณสิด่าจั่งใดคุณก็ด่าไปเลยครับ ผมรับฟังครับ <laughs> บ่แม่นว่าซื่อๆมาด่ากันบ่ได้เดะครับ ก็สิสูนแหน่เดะครับ มารยาทการที่จะด่าคนนะครับ เจ้าของต้องติดตามช่องเขาก่อน <laughs> ติดตามช่องเขาก่อนหนึ่งติดตามช่องเขาก่อน แล้วก็แฮ่งด่าเขานะครับ <laughs> แต่บ่เป็นหยังครับ มันก็บ่ดีอีหลีล่ะกินหมูดิบเนาะคลิปที่แล้วเนาะ ผมก็ยอมรับครับ ผมก็บ่ได้กินตลอดดอก ผมก็โดนๆเทื่อก็8 ปีเพิ่งกิน2เทื่อเนาะครับ มื้อนี้กินคั่วนกหวังว่าจะบ่ด่ากันนะครับเนาะ <laughs> มักไผมักมันเนาะครับ พี่น้องเบิดข้าว2ห่อแล้ว แซ่บ นี่ไข่นกกระทาครับผม อยู่ในท้องมันเลยเนี่ย ผมก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และกดติดตามให้ช่อง Jostory ด้วยนะครับผม สำหรับคนที่เข้ามาด่า ด่าได้เนาะครับ ผมรับฟังเนาะครับ ก็ให้มันมีเหตุมีผลเนาะครับ แต่ละคนแต่ที่เข้ามาด่ากันเนาะครับ จั่งใดก็กดติดตามก่อนเนาะครับ แฮ่งด่ากัน <laughs> เพราะว่าอันใดบ่ดีผมก็รู้อยู่นะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าผมเอาที่ผมเคยกินมากินเนาะครับ มากินให้พี่น้องเบิ่ง มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ ก็อย่าดราม่าหลายนะครับ ถ้าด่าหลายผมด่าคืนเด้ <laughs> หยอกหยอกครับ นะครับ สำหรับมื้อนี้ผมขอลาไปก่อน เดี๋ยวผมเปิดพัดลมก่อน มื้อนี้ผมร้อนครับ ประเทศไทยคือเก่าครับ ร้อนแฮง จั่งใดผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ